สวัสดีครับผม armoriginal ครับ มาอัปเดตฝนเนาะครับเนาะโอ้ยนี่ก็ตก ตกคักตกแน่เลยครับ ตกทุกวันเลย ตกไม่ได้หยุดเลยครับ สองอาทิตย์กว่าแล้ว ยังตกอยู่เลยครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ขาวๆเลยครับ ดูครับ มันน่าจะตกอย่างงี้ หมดอาทิตย์อีกแล้วครับ อาทิตย์นี้ ดูพยากรณ์อากาศแล้ว ดูครับ ดูครับ ฟ้ามืดครึ้มเลยครับผม ปกติทางนั้นมองไปมันจะเป็นเขาเด้ครับเนี่ยทางนั้น ตรงนั้นเป็นเขาหมดเลยทางนั้น แต่อันนี้มองไม่เห็นเลยครับ ดูดูแล้วคือจะไม่หยุดง่ายดอกเนาะครับเนาะ โอ้ยตก ทุกวันทุกวันเลย ทางไกลๆมันนะครับ ฟ้ายังแต่ไม่โล่งไม่แจ้งจักทีเลยครับผม โอ้ดูครับผม หมดล่มหมดเลยผักที่ปลูกไว้ พริกผัก โอ้ไม่มีผักแต่ว่ามีอยู่ครับผัก มีอยู่ถั่วครับ ล่มหมด พริกมะเขือเทศครับ ฝนตกหลาย เอาครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ พามาดูฝนอีกแล้วครับ ตกสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับผมยังไม่หยุดเลย เกาหลีนี่แย่ครับผมในรอบเห็นแต่ดูข่าว มันบอกว่าในรอบ หกปีเจ็ดปีพุ่นเด้ครับ หนักครับเกาหลีปีนี้ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม